สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ MONDEX จุดเริ่มต้นของความรู้ที่เปลี่ยนชีวิต วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องหนึ่งครับ เป็นส่วนประกอบที่ เอ่อสำคัญมาก ๆ เลยนะ แต่คนมักจะมองข้ามไปในโลกของ เอ ไอ กับ Cloud
ค่ะ ใช่เลย
คือเรื่องการเชื่อมต่อข้อมูลครับ ในระดับฮาร์ดแวร์เลยนะ เปรียบไปก็เหมือนอืมระบบเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงร่างกายดิจิตอลของเราเลยก็ว่าได้
ใช่เลยค่ะ เป็นภาพเปรียบเทียบที่ดีมากค่ะ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทวิเคราะห์เกี่ยวกับบริษัท Credo Technology Group Holding ค่ะ หรือชื่อย่อ CRDO กับบทบาทสำคัญของเขาในโครงสร้างพื้นฐานแห่งอนาคตนี้แหละค่ะ
ครับ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากให้เข้าใจกันมากขึ้นว่าทำไมโครงสร้างพื้นฐานที่ดูเหมือนมองไม่เห็นพวกเนี้ยถึงเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิวัติ เอ ไอ และ Cloud แล้ว Credo เขาเข้ามามีบทบาทตรงไหน อ่ะ เอาละครับ เริ่มจากความท้าทายใหญ่ก่อนเลย ปัญหาคอขวดของข้อมูล
ค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้โลกเรากำลังเจอกับข้อมูลที่มันเพิ่มขึ้นแบบโอ้โหก้าวกระโดดจริง ๆ ค่ะ แค่ปี สองพันยี่สิบสาม ปีเดียวนะคะ มีการสร้างข้อมูลใหม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซตาไบต์
โอ้หนึ่งร้อยยี่สิบเซตาไบต์มันมันเยอะขนาดไหนครับ พอจะนึกภาพออกไหมครับเนี่ย
เยอะมาก ๆ ค่ะ มหาศาลเลย ลองนึกภาพง่าย ๆ นะคะ ถ้าข้อมูลนี้เป็นหนังสือนะคะ จะซ้อนกันสูงไปถึงดวงจันทร์ได้หลายรอบเลยค่ะ
โอ้โห
ปริมาณขนาดนี้เลยค่ะที่ต้องถูกเคลื่อนย้าย ต้องประมวลผลกันตลอดเวลา
แล้วปัญหาคอขวดที่ว่ามันคืออะไรครับ คือข้อมูลมันเยอะแล้วมันไปติดขัดกันตรงไหน
ประเด็นก็คือโครงสร้างพื้นฐานการเชื่อมต่อแบบเดิมๆนะคะ อย่างพวกสายทองแดงหรือเทคโนโลยีส่งสัญญาณรุ่นเก่าๆ ที่เรียกว่า SerDes อ่ามันเริ่มตามไม่ทันความเร็วที่ต้องการแล้วค่ะ มันเลยกลายเป็นคอขวดจริง ๆ อย่างที่ว่า เปรียบเหมือนเรามีรถเฟอร์รารี่ที่เร็วที่สุดในโลกเลยนะ
ครับครับ
แต่ต้องไปวิ่งบนถนนลูกรังอะค่ะ ประสิทธิภาพโดยรวมมันก็ถูกจำกัดอยู่ดี
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แปลว่าปัญหาคอขวดจริง ๆ ไม่ได้อยู่แค่ที่ตัวชิปประมวลผลอย่างเดียว แต่คือถนนที่ใช้เชื่อมส่วนต่างๆ เข้าด้วยกันนี้เอง
ถูกต้องเลยค่ะ
ซึ่งมันก็กระทบไปหมดเลยสิครับ ตั้งแต่การฝึกโมเดล เอ ไอ ใหญ่ ๆ ที่ใช้ข้อมูลมหาศาล การดูหนังสตรีมมิ่ง หรือแม้แต่เรื่องสำคัญสำคัญอย่างการซื้อขายหุ้นความเร็วสูง หรือการวิเคราะห์ผลทางการแพทย์
ใช่ค่ะ
ถ้าข้อมูลมันวิ่งช้าหรือสะดุด ทุกอย่างก็ อืม พังหมด
ตรงประเด็นเลยค่ะ ข้อมูลวิ่งช้าทุกอย่างก็ช้าตาม และนี่แหละค่ะ คือจุดที่ Credo Technology เขาเข้ามามีบทบาทสำคัญ
น่าสนใจมากครับ เล่าให้ฟังหน่อยครับว่า Credo เขาทำอะไรกันแน่ คือเขาไม่ใช่คนทำชิปประมวลผลแบบ NVIDIA ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ Credo ไม่ได้สร้างชิปประมวลผลหลักแบบนั้น แต่เขาเป็นผู้นำด้านโซลูชันการเชื่อมต่อความเร็วสูงที่ใช้พลังงานต่ำค่ะ เขาพัฒนาเทคโนโลยีสำคัญสำคัญอย่างเช่น สายสัญญาณพิเศษที่เรียกว่า High Wire Active Electrical Cables หรือ เอ อี ซี เอส นะคะ
เอ อี ซี เอส
ค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่สายธรรมดานะคะ แต่มันเหมือนมีสมองเล็กๆ ในตัวช่วยเร่งสัญญาณ ลดการหน่วงเวลาหรือ latency นะคะ
อ๋อ
คือลดเวลาที่ข้อมูลต้องรอก่อนจะไปต่อทำให้ข้อมูลมันถึงเร็วขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนมีตัวช่วยเร่งความเร็วติดไปกับสายเลยว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมี Optical ดี เอส พี สำหรับการสื่อสารด้วยแสง แล้วก็เทคโนโลยีสำคัญมาก ๆ อย่าง SerDes Chiplets ซึ่งพวกนี้รองรับความเร็วสูงมาก ๆ ค่ะ ตั้งแต่ ร้อยจี สี่ร้อยจี แปดร้อยจี ไปจนถึงระดับ หนึ่งจุดหก เทราบิตต่อวินาทีเลยทีเดียว
เออ SerDes นี่คืออะไรนะครับ ช่วยอธิบายเพิ่มนิดนึงได้ไหมครับ ฟังดูเทคนิคจัง
ได้ค่ะ ลองนึกภาพ SerDes Serializer Deserializer นะคะ
อืม
ว่าเป็นเหมือนล่ามแปลภาษาที่อยู่ตรงเอ่อชายแดนของชิปนะคะ
ครับครับ ล่ามแปลภาษา
ค่ะ มันรับข้อมูลที่วิ่งช้าๆ มาจากหลาย ๆ เลนในชิป แล้วก็แปลง คือทำให้มันวิ่งเร็วปรี๊ดไปบนไม่กี่เลนเพื่อส่งออกนอกชิป แล้วพอถึงปลายทางก็แปลกลับ Credo เนี่ยเขาเก่งเรื่องทำให้การแปลภาษานี้เร็วขึ้น แล้วก็กินไฟน้อยลงด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจชัดเลยครับ เหมือนเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้การสื่อสารระหว่างชิปมันไหลลื่นสุดๆ ไปเลย และกลยุทธ์ของเขาที่บอกว่าน่าสนใจล่ะครับ คืออะไร
จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ของกลยุทธ์ Credo นะคะ คือเขาไม่ใช่แค่ขายชิ้นส่วนฮาร์ดแวร์อย่างเดียว แต่กำลังให้license ทรัพย์สินทางปัญญา หรือ ไอ พี โดยเฉพาะ SerDes ไอ พี ที่เราเพิ่งคุยกันไป
อ๋อ ให้ license ไอ พี
ใช่ค่ะ นี่เหมือนกันการให้license ภาษาพื้นฐาน ที่ทำให้ชิปต่างๆ ใน Data Center คุยกันได้เร็วปรื๋อเลยค่ะ การทำแบบนี้มันเหมือนฝังตัว Credo เข้าไปในการออกแบบทั่วทั้งอุตสาหกรรมเลยทำให้เขาไม่ใช่แค่ผู้ขายชิ้นส่วนที่แบบเออเปลี่ยนง่ายๆ แต่เป็นเหมือนสมองที่อยู่เบื้องหลังนวัตกรรมของบริษัทเทคใหญ่ ๆ หลายเจ้าเลยนะคะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย แสดงว่าการให้ license ไอ พี นี้เองที่เป็นเหมือนอาวุธลับของ Credo เลยนะครับเนี่ยที่ทำให้เข้าไปอยู่ในเทคโนโลยีของบริษัทอื่นได้เยอะขนาดนี้
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องการส่งข้อมูลแบบไม่ตกหล่นหรือ lossless ที่สำคัญมาก ๆ กับ เอ ไอ ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะสำคัญมาก เพราะการฝึก เอ ไอ มันต้องวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาล เพื่อหา pattern ที่ละเอียดอ่อนมาก ๆ แค่ข้อมูลหายไปนิดเดียวระหว่างทาง ก็อาจทำให้โมเดล เอ ไอ ที่ออกมามันเพี้ยนไปเลย
ครับ
หรือทำให้เสียเวลาประมวลผลไปเปล่าๆ เทคโนโลยีของ Credo ก็พยายามจะการันตีตรงนี้ล่ะค่ะว่าข้อมูลทุกบิตไปถึงครบถ้วนสมบูรณ์
เข้าใจแล้วครับ งั้นถ้ามองในมุมการลงทุน การจะลงทุนในยุค เอ ไอ เนี่ย ก็ไม่ควรมองแค่บริษัทที่ทำชิป จี พี ยู หรือพัฒนา เอ ไอ โมเดลที่ดูหวือหวาเท่านั้นสิครับ แต่ต้องมองลึกลงไปถึงโครงสร้างพื้นฐานที่เอ่อจำเป็นมาก ๆ เหล่านี้ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ Credo อยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีก การเชื่อมต่อข้อมูลความเร็วสูงเนี่ยก็เปรียบเหมือนรางรถไฟในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม
อ่า ครับครับ
หรือเหมือนเราเตอร์กับสวิตช์ของ Cisco ในยุคอินเทอร์เน็ตที่กำลังบูมมาก ๆ นะคะ มันเป็นส่วนประกอบที่อาจจะมองไม่ค่อยเห็น แต่ว่าขาดไปไม่ได้เลยสำหรับความก้าวหน้า
แน่นอนครับ ทุกอย่างก็ต้องมีความเสี่ยง อย่างที่ข้อมูลบอกว่า Credo เองก็เคยพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่อย่าง Amazon มากถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
หรือความผันผวนในอุตสาหกรรมที่ต้องพึ่งพาโรงงานผลิตอย่าง ที เอส เอ็ม ซี
ใช่ค่ะ ความเสี่ยงเหล่านี้มีอยู่จริง และเป็นสิ่งที่นักลงทุนต้องพิจารณาแน่นอนค่ะ แต่มันก็เป็นโอกาสได้เหมือนกัน ถ้าบริษัทสามารถบริหารจัดการได้ดี เช่นการกระจายฐานลูกค้าให้มากขึ้น หรือการรักษาความเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีให้ได้อย่างต่อเนื่อง แก่นสำคัญที่เราต้องจำไว้ก็คือ เอ ไอ ที่ฉลาดขึ้น ก็ไร้พลัง ถ้าข้อมูลวิ่งไปไม่ถึง
อืม จริงด้วยครับ
ความเร็วและความน่าเชื่อถือของการเชื่อมต่อข้อมูลเนี่ยแหละค่ะ คือตัวกำหนดผู้นำในยุคต่อไปจริง
สรุปได้ชัดเจนมากครับว่าอนาคตของ เอ ไอ และ Cloud เนี่ย มันผูกติดอยู่กับโครงสร้างพื้นฐานด้านการเชื่อมต่อข้อมูล ที่เราอาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงกันเท่าไหร่
ๆ ค่ะ
และบริษัทอย่าง Credo ก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญมาก ๆ ในสมการนี้
ซึ่งถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ จะเห็นว่านวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่มันมักจะต้องการรากฐานที่แข็งแกร่งมากๆ ซึ่งบ่อยครั้งเลยที่เป็นสิ่งที่ทำงานเงียบๆ อยู่เบื้องหลังความสำเร็จเหล่านั้น
ให้เรามองลึกลงไปในเทคโนโลยีที่อยู่รอบตัวเรามากขึ้นนะครับ เนี่ย ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม MONDEX เพราะเสียงบางเสียงอาจเปลี่ยนมุมมองทั้งชีวิตของคุณได้